ขณะที่ครุ่นคิดว่าจะทำยังไงกันต่อ ฉับพลันนั้นเอง ร่างดำเมื่อมนั่น ก็กระโจนพรวดออกมาใส่เขาอย่างรวดเร็ว จนแทบหนีไม่ทัน จะเรียกได้ว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชายก็ว่าได้ครับ ที่พวกเราจะรวมกลุ่มพากันเดินป่าสักครั้ง เหมือนกับการได้ทำความฝันจนสำเร็จ ตอนนั้นรวมพลได้สักประมาณ 4-5 คน พาหนะเป็นรถยนต์1คัน เราก็ออกเดินทางมุ่งสู่ป่าสารวิน ย้อนกลับไปในช่วงวัยหนุ่มของพวกเราครับ มีต่อ ต้น เป็นหัวโจก แล้วก็เพื่อนร่วมชะตากรรมอีก2คน จำได้ว่าตอนนั้นพวกเราชื่นชอบบทเพลงสารวินกันเป็นอย่างมาก ฟังแล้วก็นึกภาพตาม และอยากไปเห็นภาพจริงๆ ว่าจะสวยงามสมคำล่ำลือแค่ไหน ช่วงวัยในขณะนั้น ก็ยังเป็นช่วงเริ่มต้นทำงานกันใหม่ๆ ไปกันแบบไม่ได้ตระเตรียมอะไรเลย แค่แบกเป้ขึ้นบ่าก็พากันออกเดินทางกันได้เลยครับ สมัยก่อนการโบกรถยังเป็นเรื่องที่สนุก และก็ยังปลอดภัยอยู่ คนขับรถไม่กลัวคนโบก คนโบกก็ไม่กลัวคนขับรถ ตอนนั้นเมื่อถึงที่หมาย พวกเราลงจากรถกระบะคันนั้นได้ ก็พากันไปไหว้ขอบคุณคนขับ ที่ใจดี แถมยังแสดงความห่วงใยไถ่ถามพวกเราว่าจะไปไหนกันต่อ เมื่อพวกเราบอกไปว่าจะไปเดินป่าสารวิน โดยจะเดินเลียบลำน้ำทางด้านเหนือไป เท่านั้นแหละครับ แกก็ทำตาโต ทำท่าทางเหมือนตื่นตกใจอะไรบางอย่าง จนพวกเราอดประหลาดใจไม่ได้ เมื่อย้อนถามกลับไปว่า มีอะไรที่น่ากลัวหรือเปล่า แกก็รีบส่ายหน้าปฏิเสธ ก่อนจะโบกมือเพื่อเป็นการร่ำลาแบบรีบร้อน แล้วแกก็ขับรถออกไป ตอนนั้นพวกเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับ ก็ปัดฝุ่นกางเกง พอให้รู้สึกเนื้อตัวสะอาดขึ้นหน่อย จากนั้นก็ก้าวเดินกันไปตามแผนที่ที่กางเอาไว้ก่อนหน้านี้ พร้อมกับเข็มทิศที่พกติดมาด้วย ระหว่างที่เดินเลียบลำน้ำไป ความเย็นโชยพัดผ่านเข้ามาอย่างน่าขนลุก อาจจะเป็นไปได้ว่า ทั้งลมจากสายน้ำและจากกลิ่นไอของป่าที่มองเห็นอยู่ไม่ไกล เส้นทางเลาะเลียบริมแม่น้ำเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายครับ แต่ก็ไม่ง่ายอย่างที่คิด บางช่วงบางตอนพวกเราต้องเจอกับน้ำลึกเกือบจะถึงเอวกันเลย ตอนนั้นท้องฟ้าเริ่มจะเปลี่ยนสี จากสีฟ้าสดใส กลายเป็นสีเทาหม่น และคาดว่าคงจะมืดมิดลงในที่สุด ขณะนั้นเองที่พวกเราเริ่มเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น โดยต้นบอกกับพวกเราว่า พวกเราควรจะถึงที่พักเพื่อค้างอีกฝั่งหนึ่งก่อนที่จะพลบค่ำ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วจะหาที่ตั้งแคมป์ที่พักกันค่อนข้างลำบาก ขณะที่พวกเรากำลังเดินใกล้ถึงฝั่ง เราก็มองเห็นเงาดำๆลักษณะสูงใหญ่ ของใครบางคนอยู่ไกลๆ จนได้เผลอตะโกนเรียกออกไปว่า พี่พี่ จะเดินป่าตอนค่ำเลยเหรอครับ ตอนนั้นไม่มีเสียงตอบกลับมา มีแต่ท่าทางเหลียวหลังกลับมามองกลุ่มพวกเราเพียงชั่วขณะเท่านั้น แต่ก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่ทำให้พวกเราถึงกับขนลุกขนพองกันขึ้นมาได้ เมื่อเห็นชัดถึงดวงตาสีแดงก่ำที่พุ่งตรงมายังพวกเรา ก่อนที่เขาคนนั้นจะเดินลับหายไปในความมืด จนต่อได้เผลอหลุดปากออกมาว่า คนหรือผีกันแน่ แล้วก็โดนเพื่อนอีกคนถึงกับตบหัวเข้าให้ พร้อมกับบอกว่า กฎของการอยู่ป่า อย่าพูดถึงสิ่งที่เราไม่อยากเจอเป็นอันขาด ยิ่งใกล้ค่ำแบบนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ และมันก็น่ากลัวไปหมด นี่คือการเดินป่าครั้งแรกของพวกเรา แม้จะต่างคนต่างไม่มีประสบการณ์ แต่อย่างน้อยการเรียนรู้จากการอ่าน ก็ทำให้พอรู้กันอยู่บ้างว่า สิ่งใดที่ควรทำ หรือว่าสิ่งใดไม่ควรทำ ต่อเมื่อรู้ตัวว่าทำผิด ก็เอามือคลำที่ศีรษะไปมาด้วยความเจ็บ แต่ก็ยังน้อยกว่าความกลัวที่เขารู้สึกได้ ว่ามันเริ่มวนเวียนไปมาอยู่กับภาพดวงตาแดงก่ำนั่น จะว่าติดตาก็คงจะไม่ผิดนัก หลังจากที่พวกเราตั้งแคมป์ที่พักกันเรียบร้อย ก็มีการก่อไฟพอให้มีแสงสว่าง บรรยากาศชายป่าก็เย็นเยือก พวกเราหันหลังให้ผืนป่า และหันหน้าเข้าหาแม่น้ำสารวินอันกว้างใหญ่ แสงจันทร์สะท้อนกับสายน้ำเป็นเงาระยับ จะว่าสวยงามจับตาก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็แฝงไว้ด้วยความน่ากลัว ราวกับว่ามีดวงตาหลายคู่ เฝ้าจับจ้องพวกเราอยู่ อาหารมื้อค่ำถูกจัดขึ้นอย่างง่ายๆ จากเสบียงที่พวกเราเตรียมมา และที่ขาดไม่ได้สำหรับคนหนุ่มๆอย่างพวกเรา ก็คงเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ที่พวกเราไม่ได้ดื่มกันมากมายเหมือนในเมือง ด้วยเรียนรู้ว่าการที่อยู่ในป่า จะต้องระแวดระวังตัวเองกันอยู่ตลอดเวลา ขณะที่กำลังดื่มกินกันอยู่นั่นเอง ฉับพลันพวกเราต่างก็ได้ยินเสียงเหมือนวัตถุก้อนใหญ่หล่นใส่ลำน้ำ แต่ก็มองไม่เห็นว่ามันคืออะไรกันแน่ จนกระทั่งไม่นานต่อมา กลับปรากฏภาพเหมือนเงาดำทะมึนสูงใหญ่ แหวกว่ายอยู่บนผืนน้ำ แล้วใครกันนะ จะมาว่ายน้ำเล่นในเวลาค่ำมืดแบบนี้ ที่สำคัญ ว่ายน้ำมาจากที่ไหนกัน ในเมื่อพวกเรานั่งล้อมวงกันอยู่นาน ก็ไม่เห็นว่าจะมีใคร ต่อกับต้นที่เป็นเหมือนตัวนำทริปในครั้งนี้ ถึงกับต้องลุกขึ้นยืน แล้วใช้กล้องส่องทางไกลมาส่องดู เพื่อให้รู้เห็นชัดเจนกันไปเลย และภาพที่เห็นก็ทำเอาแทบถอยหลังไปหลายก้าว เพราะในลำน้ำนั่น มีร่างสูงใหญ่ที่มีดวงตาแดงก่ำราวกับแสงไฟที่สว่างโชติช่วง ที่น่าสะพรึงกลัวไปกว่านั้น เขาจำได้ว่า มันเป็นดวงตาดวงเดียวกับที่เห็นตอนเดินลับหายเข้าไปในป่า เมื่อตอนที่ทุกคนเดินทางมาถึงจุดพักแคมป์นั่นเอง แค่เพียงคิดว่าเป็นไปได้ยังไงเท่านั้น จู่ๆเสียงฝูงสุนัขในป่า ก็พากันเห่าหอนกันแทบก้องป่า มันหอนรับกันเป็นทอดๆ ไกลแล้วก็ใกล้อยู่เช่นนั้น จนพวกเราเริ่มขนลุกขึ้นมา แล้วก็รีบเก็บสัมภาระ มุดเข้าเต็นท์ที่พักกันอย่างรวดเร็ว ต่างคนก็ต่างเงียบ ไม่มีใครกล้าพูดอะไรทั้งนั้น เพราะยิ่งดึก ความวังเวงก็เริ่มคลืบคลานเข้ามาช้าๆ ในป่าอันน่าร่มรื่นชื่นเย็นเวลากลางวัน ในยามค่ำมันลึกลับขึ้นมาได้อย่างน่าอัศจรรย์จริงๆครับ ภายในเต็นท์ที่พัก พวกเราเลือกขนาดใหญ่ พอที่จะอัดรวมกันได้ทั้งหมด เพื่อความปลอดภัย ก่อนนอนก็ไม่ลืมที่จะไหว้พระสวดมนต์ แล้วบอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขาเสียก่อน ว่าพวกเรามาเพื่อพักพิง ไม่ได้มาทำร้าย หรือทำลายสิ่งแวดล้อมภายในป่าแต่อย่างใด หลังจากเวลาผ่านไปได้ไม่นาน เสียงตูมตามโครมครามเหมือนคนแหวกว่ายน้ำ หรือทำกิจกรรมอะไรสักอย่าง ก็ค่อยๆเลือนหายจนเงียบสงบ ทิ้งไว้เพียงเสียงแมลงที่ส่งเสียงกันก้องป่า ต่อค่อยๆหลับตาลง เมื่อหันไปเห็นเพื่อนๆเริ่มหลับไปบ้างแล้ว เชื่อว่าคืนนี้คงจะปลอดภัยกันดี ไม่น่ามีภยันอันตรายใดๆเข้ามาอีก แต่เพียงหลับตาลงไม่นาน เขากลับได้ยินเสียงเหมือนฝีเท้าของคน วิ่งวนอยู่รอบๆเต็นท์ที่พัก เมื่อหันไปมองเพื่อนๆที่กำลังนอนเรียงกันอยู่ กลับไม่มีใครลืมตาตื่นขึ้นมาแม้แต่คนเดียว ตอนนั้นต่อคิดว่าตนเองน่าจะหูแว่ว และได้ยินไปเองคนเดียว ก่อนที่พยายามจะข่มตานอนแบบไม่คิด หรือวิตกกังวลอะไรอีก แต่เสียงที่เงียบไป ก็กลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงฝีเท้า แต่เป็นเสียงเหมือนกับแมว กำลังกรีดร้องอยู่ในป่านั่น นึกภาพเสียงแมวเหงาที่ร้องดัง กำลังข่มขู่คู่ต่อสู้ เสียงของมันกังวานยาวไป ชวนให้ขนลุกซู่ขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก แล้วก็ยังเป็นเหมือนเช่นเดิมครับ เมื่อเหลียวมองเพื่อนๆ ทุกคนต่างก็หลับสนิท ต่อเริ่มคิดเอาเองว่า หรืออาจจะเป็นเพราะเขามีสัมผัสที่6จึงได้ยินเสียง ทั้งเห็นภาพต่างๆนานาอยู่คนเดียว ตอนนั้นต่อพึมพำกับตัวเองไปด้วยความสงสัย ว่าแมวที่ไหนจะมาหลงในป่าเปลี่ยวแบบนี้ ขณะที่คิดอยู่ในใจ พลันหูของเขาก็ได้ยินเสียงบางสิ่งกระโจนลงมาจากที่สูง เสียงของมันชัดเจนมากเหมือนอยู่ใกล้ๆเต็นท์ที่พักของพวกเรานั่นเอง แต่ว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่ ด้วยความสงสัย ต่อจึงค่อยๆขยับตัวลุกขึ้น พร้อมกับไฟฉายที่คาดไว้ที่หัว กดมันเปิดเพื่อให้เกิดความสว่างขึ้น ก่อนจะค่อยๆเปิดซิปล็อกประตูเพื่อเปิดเต็นท์ที่พักออกไป ซึ่งตอนนั้นนะครับเพื่อนๆคนอื่นก็ยังไม่มีใครตื่นเลยสักคน ราวกับว่าเขาอยู่บนโลกลี้ลับใบนี้อยู่เพียงคนเดียวเท่านั้น ขณะที่ต่อออกมานอกเต็นท์ที่พัก ถึงกับต้องสะดุ้งสุดตัว เพราะไฟฉายที่สาดสว่างลงบนพื้นดิน ทำให้เห็นว่ามีดวงตาสีแดงเลือด ของสัตว์ป่าตัวหนึ่ง ตัวมันใหญ่โต สีดำเมื่อม ในตอนนั้นต่อคิดว่ามันอาจจะเป็นเสือ คิดได้เท่านั้นต่อก็ถอยหลังกรูด แต่มานึกอีกที เสือที่ไหนจะร้องเหมือนแมว ตอนนั้นยิ่งคิดยิ่งสับสน ขณะที่ครุ่นคิดว่าจะทำยังไงกันต่อ ฉับพลันนั่นเอง ร่างดำเมื่อมนั่น ก็กระโจนพรวดออกมาใส่เขาอย่างรวดเร็ว จนแทบหนีไม่ทัน ต่อตกใจจนหลุดเสียงร้องอุทานออกมา เชื่อว่าดังพอที่เพื่อนๆจะตื่นขึ้นมาได้ แต่ตรงกันข้าม ทุกอย่างภายในเต็นท์ที่พักยังคงเงียบสงบ มีเพียงแต่นอกเต็นท์นี่แหละ ที่ทำให้เขารู้สึกได้ว่า เขากำลังเผชิญกับอันตราย ที่กำลังคืบคลานเข้ามาอย่างคาดไม่ถึง มันคืออะไรกันแน่ จัดการมันลูกพ่อ เหมือนมีเสียงสั่งการอยู่เบื้องหลัง เสียงที่ดังก้องอยู่ในป่าใหญ่ เสียงสำเนียงแปลกๆที่เขาเองไม่แน่ใจว่ามันเป็นสำเนียงทางไหน เขารู้แต่ว่า หลังการกระโจนเข้าใส่ เขาเหมือนถูกปลายเขี้ยวเล็บอันแหลมคมของสัตว์ บาดลึกเข้าไปในหัวไหล่ จนได้กลิ่นคาวเลือด ในมือไม่มีอาวุธใดๆนอกจากบนศีรษะ ที่มีไฟฉายส่องสว่าง เสียงเหมือนแมวใหญ่คำรามก้องยังคงดังอยู่ แต่กลับไร้ทิศทาง ไม่แน่ชัดว่าอยู่ทางไหนกันแน่ มันวนเวียนอยู่รอบตัว เหมือนหลอกล่อให้ต่อหลงทางและเดินตามเสียงนั้นไป สุดท้ายเขาหาทางกลับออกมาไม่ได้ กองไฟที่ก่อไว้เหมือนอยู่ไกลลิบๆแต่ที่เห็นรอบๆเป็นแนวต้นไม้ใหญ่ ที่โอบล้อมร่างเล็กๆของเขาเอาไว้ ต่อตั้งสติ ภาวนาอยู่ในใจถึงพ่อแม่ ขอให้ช่วยนำทางเขาออกจากป่า กลับไปถึงแคมป์โดยสวัสดิภาพด้วย เมื่อใจนึก ฉับพลันเขาก็รู้สึกถึงกลุ่มควันสีขาวกระจายทั่วไปทั้งป่า หลังกลุ่มควันจางหายไป ก็มีร่างสูงใหญ่ของชายคนหนึ่ง หน้าตาเหมือนแรงงานพม่าที่เขาเคยเห็นมาบ้าง อุ้มแมวดำตัวเขืองเอาไว้ในอ้อมแขน ดวงตาของแมวยักษ์ตัวนั้น มีสีแดงเลือดแวววาว สะท้อนแสงไฟน่ากลัวยิ่งนัก แต่ก็ยังดูน่ากลัวน้อยกว่าแสงที่กระทบดวงตาดุดัน และแดงก่ำของชายเจ้าของแมว ที่บัดนี้ยืนจังก้าอยู่เบื้องหน้าของเขา ฉับพลันนั่นเอง เสียงสุนัขป่าก็พากันเห่าหอน รับกันเป็นทอดอีกครั้ง แสงจันทร์ตกกระทบพื้นตามช่องว่างระหว่างต้นไม้ใหญ่ สลับไปมา เหมือนในหูของต่อจะแว่วเสียงพ่อกับแม่ที่จากไปแล้ว ตะโกนบอกให้เขาวิ่งไปข้างหน้าอย่าเหลียวหลัง ต่อเริ่มประมวลในมุมกลับว่า เขาอาจจะถูกล่อลวงจากผีพม่านั่น มันกำลังหลอกให้เขาวิ่งกลับหลัง ซึ่งแน่นอนว่า มันน่าจะเป็นป่าที่ลึกเข้าไปอีก และมันจะทำให้เขาหลงป่าจนไม่สามารถกลับออกมาได้แน่ๆคิดได้ดังนั้น ต่อก็ตัดสินใจวิ่งฝ่าร่างทะมึนนั่นไปอย่างรวดเร็ว มันเร็วเกินกว่าผีพม่านั่นจะตั้งตัวทัน และเขาก็วิ่งตรงไปอย่างไม่คิดชีวิต วิ่งไปโดยไม่เหลียวมองกลับไปข้างหลัง ไม่ฟังเสียงขู่คำรามตามมาแม้แต่น้อยนิด จนในที่สุด เขาก็หลุดจากป่าลึกออกมาถึงชายป่า เห็นกองไฟลิบๆอยู่ข้างหน้าที่เขาเฝ้าบอกตัวเองว่า เขาต้องวิ่งฝ่าให้ถึงอย่างไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ ต่อพุ่งกระโจนพรวดเดียวเข้าไปในเต็นท์ จนเพื่อนฝูงพากันลืมตาตื่นขึ้นมา อย่างพร้อมหน้า พวกมันลุกขึ้นนั่งอย่างงัวเงีย หันมาถามต่อที่กระโจนเข้ามาในเต็นท์ด้วยความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะสภาพในขณะนั้น ต่อยิ่งกว่าไปบุกน้ำลุยไฟมาซะอีก และเมื่อก้มลงดูสภาพของตัวเอง ก็เห็นว่ามีคราบเลือดไหลลงมาจากหัวไหล่ แม้ไม่มากมายแต่ก็ทำให้เพื่อนพากันตกใจได้อยู่ดี เพื่อนๆรีบถามว่าไปทำอะไรมา ต่อได้แต่ส่ายหน้าเพราะอ่อนเพลียเกินกว่าจะเล่าอะไรต่อได้ นอกจากขอตัวนอน แต่เขาก็นอนไปได้ไม่นานนัก ฟ้าก็เริ่มสาง และพบว่าเพื่อนๆทุกคน แทบจะชะโงกหน้ามาดูเขาด้วยความสงสัย ทุกคนบอกว่าตั้งแต่ต่อกลับเข้ามานอน พวกมันไม่ได้นอนกันต่อเลย เพราะในหูได้ยินแต่เสียงแมวตัวใหญ่ ขู่คำรามอยู่รอบๆเต็นท์ สลับกับเสียงฝีเท้าหนักๆที่เดินวนไปเวียนมาทั้งคืน พวกมันกลัวกันมาก เลยได้แต่เกาะกลุ่มรวมกัน ไม่มีใครกล้าพูดอะไร และไม่มีใครกล้าปลุกต่อให้ลุกขึ้นมา เพราะรู้ว่าต่อน่าจะเจออะไรบางอย่างที่หนักหนาสาหัสมาแล้ว ขณะที่ต่อยังไม่มีคำตอบใดๆ แต่ทุกคนพากันให้ข้อสรุปว่า ควรยกเลิกทริปเดินป่าออกไปก่อน เพราะดูแล้วไม่น่าปลอดภัยนัก ต่อกับพวกก็เลยพากันเก็บสัมภาระ แบกเป้เตรียมเดินทางกลับ ขณะที่เขาเก็บเต็นท์พักแรมเรียบร้อย ก็พบว่ามีชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง น่าจะเป็นชาวบ้านในละแวกนั้น เดินสวนทางมา พวกเขาดูตื่นตกใจมาก ที่พบว่ามีคนรุ่นหนุ่มอย่างพวกเรา มานอนพักค้างแรมที่นี่ หนึ่งในกลุ่มชาวบ้านบอกว่า โชคดีที่ไม่เป็นอันตรายกัน เพราะแถวนี้เป็นถิ่นของมะหย่อง ชาวพม่าจากแดนใต้ ที่ย้ายมาตั้งรกรากอยู่แถวนี้ ว่ากันว่ามะหย่องจะมีแมวคู่ใจอยู่ตัวหนึ่ง ที่ชาวบ้านมารู้ในภายหลังว่า ไม่ใช่แมวธรรมดา แต่เป็นผีจักระที่เกิดจากการเลี้ยงดูของหมอผี ซึ่งก็คือมะหย่องนั่นเอง ชาวบ้านพอรู้ว่ามะหย่องเคยเป็นหมอผีมาก่อน แถมยังได้เลี้ยงผีจักระเอาไว้ เพื่อใช้ในการทำร้ายศัตรู หรือว่าคู่อริ ก็พากันหวาดกลัว พยายามขับไล่อย่างไร ก็ไม่ยอมไป วันๆได้แต่อุ้มแมวดำสนิท ที่มีขนทวนไปด้านหน้า ฟูฟ่องดูหน้าประหลาด เดินไปทางโน้นที ทางนี้ที สุดท้ายก็ไม่พ้นพวกตามรอยกลับมาแก้แค้น มะหย่องโดนแทงตาย เอาศพทิ้งลงในแม่น้ำสารวิน ส่วนกระท่อมหลังเล็กของมะหย่อง ก็เคยตั้งอยู่ตรงที่พวกเรามาตั้งแคมป์กันนี่แหละ ทุกคนขนลุกขนพองกันเป็นแถว มีเพียงต่อเท่านั้นที่รู้อยู่แก่ใจว่า เขาเจอดีเข้าให้แล้ว เพราะนอกจากผีจะกระในตำนาน ยังได้เจอผีพม่าอย่างมะหย่องเข้าไปเต็มๆ งานนี้ความฝันอยากเดินป่าสักครั้งในชีวิต เป็นอันจบลงไป เพราะตั้งแต่นั้นมา บาดแผลลึกตรงหัวไหล่ ก็คอยย้ำเตือนต่อว่า อย่าได้ริคิดเดินป่าอีกเป็นอันขาด วิถีคนเมืองคงเหมาะกับต่อและพวกที่สุดแล้ว